พระราชโอรสในรัชกาลที่สี่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนมรุพงศ์ศิริพัฒน์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนมรุพงศ์ศิริพัฒน์ มีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าวัฒนานุวงศ์ เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ หกสิบสาม ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาบัว ธิดาเจ้าพระยานครศรีธรรมราช น้อย ณ นคร ประสูติเมื่อวันพุธเดือนเจ็ดขึ้นสิบค่ำ ปีกุนเบญจศก จ.ศ. หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหก พระองค์มีศักดิ์เป็นพระราชปนัดดาในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทางฝั่งพระมารดา ทรงมีพระเชษฐา พระเชษฐภคินีและพระอนุชาร่วมเจ้าจอมมารดาห้าพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นมรุพงศ์ศิริพัฒน์ ทรงศักดินา หนึ่งหมื่นห้าพัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการดำรัสสั่งให้เลื่อนขึ้นเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนมรุพงศ์ศิริพัฒน์ ทรงศักดินา หนึ่งหมื่นห้าพัน พระตำหนักของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นมรุพงศ์ศิริพัฒน์ ตั้งอยู่ท้ายเกาะลอย เรียกว่า ตำหนักตะพานเกลือ เนื่องมีวัดตะพานเกลือ หรือสะพานเกลือ เป็นวัดโบราณ สมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ในละแวกนั้น ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของวิทยาลัยต่อเรือพระนครศรีอยุธยา วังของพระองค์ ปัจจุบันคือโรงเรียนเบญจมราชาลัย โดยพระองค์ได้ทรงอุทิศให้รัฐบาล เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมขุนมรุพงศ์ศิริพัฒน์ ประชวรพระวักกะพิการมานาน อาการทรงและทรุดเรื่อยมา จนสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ห้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิริพระชันษา ห้าสิบเก้า ปี สามร้อยสิบสาม วัน เวลา สิบแปดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มาพระราชทานน้ำสรงพระศพ เจ้าพนักงานตั้งพระรองบนแว่นฟ้าสองชั้น ประกอบพระโกศกุดั่นน้อย ตั้งเครื่องยศ มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พ.ศ. สองพันส สี่ร้อยหกสิบหก ณ พระเมรุท้องสนามหลวง พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมขุนมรุพงศ์ศิริพัฒน์ ทรงเป็นต้นราชสกุลวัฒนวงศ์